ข้างหลังเป็นองค์พญานาคแบบนี้
ครับ
เขียวเขียวเป็นสะพานเข้าไปในป่าแบบนี้เราก็ต้องอยู่ที่
เออ คำชะโนด
โอ้ยอันนี้เป็นกลุ่มนางรำของบ้านทุ่งฝน
ค่ะ
ไม่ดีเป็นเหมือนตัวแทนกลุ่มเนาะเพราะเราสวยที่สุดหรือว่ายังไงคะ
ก็ประมาณนั้นนะคะ
อุ้ย วิธีใช้ผู้ชมอาจจะไม่ค่อยเคยเห็นวิธีใช้ลูกประคบอุ้ยไวเลยอ่ะโอ้มันรู้อ่ะอุ้ยอันนี้ลิซ่าก็ชอบ
อันไหนขอดมหน่อย
อ่า ไหนลองชี้สิเอ้ย
สดชื่นสดชื่น
ไหนละอ่า
เคล็ดลับที่ทำให้มันสวยงามให้มันทนคืออะไร
ไม่
ไม่รู้
ไม่บ่ไม่
อ๋อ ไม้อ๋อไม้ไผ่ อ๋อ ไม้ไผ่
เป็นสีผ้าขาวม้าที่อยากซื้อฝากแบบพวกวัยรุ่นมาก
ใช่ใช่
ใส่เวลาอาบน้ำ
ไม่พอ
มันไม่พอไม่พอค่ะติดเขา
ต้องใหญ่กว่านี้
คุณผู้ชมคะวันนี้เราอยู่ในซีรีส์เม่ามอยอินอีสานค่ะเราจะมาเที่ยวในโปรแกรมชุมชน OTOP นวัตวิถีทำกิจกรรมแบบคลุกวงในตามสไตล์เจ้าถิ่นบอกเลยว่าทั้งม่วนทั้งฟินที่สำคัญของกินแซ่บมากค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่เม่ามอย Channel อีกแล้วทริง โหวันนี้ชุดจัดเต็มมากเลยนะคะเรามีให้เห็นเลยไม่ว่าจะเป็นเจ้านายคุณนางหรือ
เอ อ นี่เขาเรียกว่าเอ่อไทยบ้านท้องถิ่น
อะไร ไทยบ้านท้องถิ่นอ่า
เออ
feel ขี่ควายคึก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 นี้
อ่า
ข้างหลังเป็นองค์พญานาคแบบนี้เขียวเขียวเป็นสะพานเข้าไปในป่าแบบนี้เราก็ต้องอยู่ที่
ครับ เออ คำชะโนดเอ่อวัดศรีสุโธนะครับคำชะโนดนั่นเอง
โอ้ย คุณผู้ชมคะเรามาเริ่มต้นกันที่คำชะโนดเป็นสถานที่ที่มีผู้คนหลั่งไหลกันมาจากทุกทิศทางในประเทศเพราะมาด้วยใจที่นับถือองค์พ่อพญานาค
อ่า เอ่อพระภูปุริสุทโธ
ใช่และที่สำคัญก็คือองค์พญานาคนี้ก็อยู่คู่กับวัฒนธรรมของชาวอีสานมาเนิ่นนานและแน่นอนวังนาคินก็อยู่ที่จังหวัด
ครับ อุดรธานี
ถูกต้องค่ะวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวเดอะพาโนรามาท่องเที่ยวแบบไม่รับฉบับเดย์ที่อำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานี
เออ
เขามีแบบจัดขบวนต้อนรับเราไว้แล้วนะ
ไปเลย
เขาจะแห่เราไปสิรออะไรล่ะร้อนขนาดนี้รออะไรล่ะ
รีบไปดิ รีบไป ไป
ทุ่งฝนบ้านเรานี้มีประวัติเป็นเชื้อชาติโคตบูรณ์เวียงจันนา มีสงครามปราบพ่อ จากเวียงจันมาอยู่บ้านดงบ้านเมียดหลายร้อยปีอุดรธานีหรือชื่อ คือจังหวัดเรายืนหยัดอยู่ด้วยกัน อย่างสุขีมีพ่อหลวงกรมประจักษ์ให้บารมีชาวอุดรเรา นี้สุขทุกอย่างมา
สวยงามมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ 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 โอ้โห
สวัสดีครับจริงๆรู้จักกันสนิทสนมอยู่แล้ว
กูเชื่อเลย
เพราะว่าซ้อมอยู่ด้วยกันมานานตลอด
เมื่อกี้กูกระซิบกับอัพเลยว่า มึงว่าพี่แมวไม่ได้นอนไหมเมื่อคืนแอบไปซ้อมรำมาหรือเปล่าแม่ตีสวัสดีค่ะแม่ตีเป็นเหมือนตัวแทนกลุ่มเนาะ
ซ้อมซ้อม สวัสดีครับสวัสดีครับ
เพราะเราสวยที่สุดหรือว่ายังไงคะ
ก็ประมาณนั้นนะคะ
อุ้ย
ข้างหลังเหมือนแบบเออมีสะกิดกันจะตบหรือเปล่า
เอออันนี้เป็นกลุ่มนางรำของบ้านทุ่งฝน
ค่ะ
ปกติแล้วเราซ้อมกันมานานไหมคะ
รวมกลุ่มมาก็ประมาณ สามสี่ ปีแล้วค่ะ
แต่ว่ารวมกันตั้งแต่ตอนประมาณสักยี่สิบสิใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
ก็ตอนนี้ก็ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ากัน
อ๋อดูแบ๊วๆกันหมดอ่า
อ่า
เวลามีเทศกาลต่างๆ เราก็มารวมกันค่ะ
ค่ะ ก็เหมือนเป็นการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านของเราให้อยู่ด้วยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เดี๋ยวเราไปเจอกับพัฒนาชุมชนแล้วดูซิว่าวันนี้เขาจัดกิจกรรมอะไรไม่รอเรา
ครับผม ไม่ใช่แค่รอเรานะรอต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกคนเหมือนกันเออใครที่มาท่องเที่ยวก็จะมีกิจกรรมดีๆอย่างนี้เหมือนกัน
ต้อง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
วันนี้ค่ะ ทางทุ่งฝนเตรียมกิจกรรมอะไรไว้รอแล้วบ้างคือหนูเห็น list กิจกรรมมันเยอะมากเลย
คัดมาเด็ดๆนะคะ ก็จะมีกลุ่มทอผ้านะคะ ที่จะทอผ้าขาวม้านะคะ
ค่ะ
แปรรูปผ้าขาวม้านะคะ กลุ่มจักสานนะคะเป็น
จาก
ครับ
ฝีมือจากคุณพ่อคุณตานะคะ
สาร
กลุ่มสมุนไพรนะคะ เราทำลูกประคบยาหอมนวดแผนไทยด้วยนะคะค่ะมีนวดด้วยมีนวดด้วยที่ก็เข้าได้เลยนะคะ
อ๋อ อุ๊ยเราสามารถคอบาไหล่สักห้านาทีได้อยู่ไหมคะ
ได้ค่ะ
เออ
โอ้ตายแล้วเดี๋ยว
ได้ได้ค่ะ
ไปเลยไหม
จะลองดูว่ามือหนักไหมให้นักท่องเที่ยวนี่ไม่ได้อยากนวด
เออเออเออ
ค่ะได้
เลยนะเนี่ย
กิจกรรมรอนักท่องเที่ยวเยอะมากนะที่นี่
ค่ะ ค่ะ
อ๋อได้ข่าวว่าแบบมีคนใหญ่คนโตมารออะไรอยู่ด้วย
โตกว่านี้มีอีกเหรอ
มี
จริงๆผู้ใหญ่นี่โตที่สุดแล้วนะโตกว่าผู้ใหญ่นี่แทบจะเดินไม่ได้เลยนะ
เออเอ้ยหมายถึงตำแหน่งไม่ใช่ตัว
อ๋อตำแหน่งโอเค
ตายแล้วนายอำเภอหนุ่มสุดหล่อประจำอำเภอทุ่งฝนของเรานะพี่ตั้มสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม
ครับผม
พี่ตั้มคะวันนี้เห็นมันมีเป็นตลาดอำเภอตลาดชุมชน
ครับ
ให้พี่ตั้มเล่านิดนึงว่ามันคืออะไรคะ
สถานที่อย่างนี้นะครับก็คือลานวัฒนธรรมประจำอำเภอทุ่งฝนนะครับ ซึ่งอำเภอของเราก็ได้จัดตั้งเป็นโครงการตลาดชุมชนทุกวันที่ ยี่สิบสาม ของเดือน แล้วก็มีการขับเคลื่อนด้วยนะวัฒนธรรมนะครับ เช่นการฟ้อนรำนะครับ
อ่า
โดยนำศิลปวัฒนธรรมประเพณีวิถีชีวิตมาทำให้เกิดเรื่องราวของเศรษฐกิจในชุมชนทำให้คนมีความสุขมีรายได้มากขึ้นครับ
อืมแล้วก็นักท่องเที่ยวก็สามารถที่จะมาเที่ยวได้ด้วย
ใช่ครับ
อ๋อ
พี่ตั้มนี่นอกจากหน้าหล่อแล้วเสียงหล่อกว่า
อ่า
นึกว่าให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตรนะพี่ตั้มสุดยอด
พันธมิตร นะคะใครที่อยากจะมาชมวิถีวัฒนธรรมท้องถิ่นแบบนี้นะคะแล้วก็มาฟังเสียงในอำเภอที่เสียงหล่อที่สุดในประเทศไทยนะคะ
สุดยอดเลยจริงๆ
มาที่ทุ่งฝนเลยเดี๋ยวเราไปดูกันว่ากิจกรรมที่ทางพชเตรียมไว้มีอะไรบ้างนะคะ
ไปดูกิจกรรมกันดีกว่า จ้า
เรามาถึงอย่างแรกแล้วพี่แมวแต่ดูทรงแล้วเนี่ยเป็นสมุนไพรแน่ๆแต่ยังไม่เห็นบ้องไม่เห็นอะไรนะ
อ่า ใช่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเขาทำเป็นรูปประคบ
ฮะ อ๋อ
เราจะมีสมุนไพรจาก พื้นถิ่นของเราเอง อันนี้มันจะมีตะไคร้หอมขมิ้นกระชายหนาด
วิธีใช้ผู้ชมอาจจะไม่ค่อยเคยเห็นวิธีใช้ลูกประคบอุ้ยไวเลยอ่ะโอ้มันรู้อ่ะมันไวมันรู้โหตายแล้วถ้าเลือกกิจกรรมนี้นะคะก็สามารถที่จะลองทำแล้วก็เอาลูกประคบกลับบ้านไปเป็นของฝากได้ด้วย
ลูกประคบก็มีหลากหลายสีด้วยนะไม่ธรรมดา
อุ้ยอันนี้ลิซ่าก็ชอบ
อ๋อ
นี่
อันไหนขอดมหน่อย
อ่า ไหนลองชี้สิเอ้ย
สดชื่นสดชื่น
ไหนละอ่า
นี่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 ก่อนจะไปเดี๋ยวแพนกล้องไปให้ดูท่าจักสานก่อนเดี๋ยวแกอะไรนี่เห็นไหมคุณผู้ชม
แล้วเราไม่ได้เฟกส่วนนี้ก็คือกลุ่มจักสานไม้ไผ่อยากจะบอกว่ากระเป๋าสวยมากนี่สวยที่สุดในอีสานตั้งแต่เราไปมาเลยนะคะถ้าเกิดว่าเราเลือกโปรแกรมนี้ค่ะสามารถที่จะมาทดลองทำทดลองสานดูได้ไหมได้
พ่อใหญ่พ่อใหญ่ทำมากี่ปีแล้ว
ยี่สิบสามสิบปีแล้ววะ
ยี่สิบสามสิบปีแล้วแล้วจะทำต่อไปอีกกี่ปี
จนบ่มีชีวิตพุ่นแหล้ว
โอ้อีกร้อยกว่าปีเลยเหรอ
พุ่นแหล้ว
โอ้พูดแล้ว <laughs> เคล็ดลับที่ทำให้มันสวยงามให้มันทนคืออะไร
ไม่
ไม่รู้
ไม่บ่ไม่
ไม้อ๋อไม้ไผ่ ไม้ไผ่อย่างนี้เนี่ยพ่อใหญ่ขายใบเท่าไหร่
ห้าสิบ
อ้าว ถูกมาก
นั่นก็ห้าสิบนั่น
ห้าสิบบาทหมดเลย
ใครที่มาเลือกกิจกรรมนี้นะคะนอกจากมาลองสานแล้วมากวนตีนพ่อใหญ่ได้ด้วยนะคะในที่สุดเราก็มาถึง
กลุ่มทอผ้า
เป็นผ้าขาวม้าและ
แปรรูปนะครับ
ผลิตภัณฑ์แปรรูปผ้าขาวม้าด้วย
อ่
ครับผม
กราบสวัสดีนะคะโอ้โหตายแล้วมึงก็เล่นใหญ่อันนี้เป็นหัวหน้ากลุ่ม
ค่ะ
พี่เหมียวกลุ่มนี้ตั้งกันมานานหรือยังคะ
เป็นสิบสิบปีแล้วแต่ว่าที่ร่วมตัวกันสองปีค่ะ
อ่า สองปีมาเป็นกลุ่มอิลิตีนี่
สองปีก็โดนอยู่ ที่นี่เนี่ยผ้าขาวม้าเนี่ยโอ้เขาต่อยอดผลิตภัณฑ์เยอะมาก
อันนี้เอิญมาลัยก่อน
มาลัยกร
มาลายกรอย่างนี้
เขาเอาไว้บูชาสักการะสิ่งที่เราเคารพก็ได้ให้ผู้ใหญ่ญาติ
ค่ะ แมน
อ่า
ผู้ใหญ่ ไหว้พระก็ได้
แกะใช้เป็นผ้าขาวม้าได้ด้วย
แมน
อ๋อเดี๋ยวเตรียมไว้งานพี่หนู
อ่า งานวันเกิดงานวันเกิด
ไม่ไม่ใช่ใกล้ๆกันใกล้ๆเนี่ยที่ที่เขาจะแจกเป็นที่ระลึกที่อะไรงานแต่งไงเล่าปะโถเอ้ยเป็น
งานวันเกิด งานอื่นห้าม เออได้
ค่ะ
สีผ้าขาวม้าที่อยากซื้อฝากแบบพวกวัยรุ่นมาก
ใช่ใช่
เพราะสีมันพาสเทลเลยสีสวยมากพี่แมว
สีสวยสีสวย
ใส่เวลาอาบน้ำ
ไม่พอ
มันไม่พอไม่พอค่ะติดเขา
ต้องใหญ่กว่านี้ เป็นคนขายาว
อ๋อ อุ้ยสวยมากผืนอย่างเงี้ยค่ะเท่าไหร่
ขายพื้นละร้อยค่ะค่ะ
ผืนละเท่าไหร่นะร้อย
ผืนละร้อย
ถ้าเย็บชายให้ด้วยร้อยยี่สิบ
ละร้อย ข้างนอกเรายังเห็นมีร่มที่ทำจากผ้าขาวม้าด้วยที่ขายดีสุดเลยคนมาที่นี่ต้องซื้อเลย
มันซ้ำๆกันไหมเกษียณงานยังล่ะเมื่อไรก่อนเขาเจ้าสิเลือกเอาเลยแขกมากเขาเจ้าก็เอาซื้อสีฟ้าไปฝากวันแม่แบบนี้เนี่ยแขกผู้ชายก็จะไปฝากผู้ใหญ่ผู้ยังแล้ว
ครับ
ต้นของ
ก็ตัวนี้มันราคาย่อมเยาแปดสิบบาท
อืม
ถ้าซื้อหลายเขาก็บ่เอากำไรให้แต่แม่แม่ได้ค่ะพอ
อืมใช่ โอ
อ๋อโอ้ย้ถ้านักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่กลุ่มเราจะมีกิจกรรมอะไรให้เขาบ้าง
ลองทอได้ไหม
ค่ะ
ลองเข้ากี่ได้ไหม
ได้ค่ะ
กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ดีมากเลยแล้วก็มีของฝากมีอะไรให้ซื้อเยอะเลยนะกิจกรรมของบ้านทุ่งฝนยังมีอีกนะคะเรามาลองทำข้าวตอกแตกกันค่ะคุณผู้ชมเป็น feel ป๊อปคอร์นของภาคอีสานเขามาเรียนสูตรลับอาหารตรงที่นี่กันค่ะบอกว่าส่งต่อกันมาหลายรุ่นแล้วค่ะอย่าให้มันจบที่ รุ่นเรา อันนี้มาตาลดามากๆค่ะทำดอกไม้ประดิษฐ์เอาไปไหว้พระไหว้เจ้าทำขนมไทยโบราณพื้นถิ่นกันค่ะเขาบอกว่าเป็นสูตรลับ อร่อยเด็ดแน่นอน มาเดินชมสวนเกษตรอินทรีย์กันค่ะ คุณพี่เขาภูมิใจนำเสนอมากดูสินี่คือโปรแกรมที่อยากจะให้มีทุกจังหวัดนะคะ และอยากจะนอนทำซ้ำไปสักสิบรอบ คนรักความสะอาดต้อง love ค่ะมาทำไม้กวาดทางมะพร้าวกัน โทรสอบถามหรือจองคิวได้ตามเบอร์นี้เลยนะคะ คุณผู้ชมจะเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมที่ โอท็อปทราเวล ดอท เน็ต ก็ได้ค่ะ
ได้มาอุดรมาคำชะโนดมาวัดดอกบัวบันเชียงก็แวะมาได้ค่ะ อยู่ใกล้ๆ เป็นกลุ่มผ้าขาวม้าทอมือแปรรูปฝากมาเบิงมาให้กำลังใจแม่ๆค่ะ ซื้อของชิ้นหนึ่งที่ซอยได้หลายไปประมาณห้าครัวเรือนค่ะ
อ่า
เพราะว่าคนทอก็ได้คนปันใช้ก็ได้คนเย็บก็ได้พอให้ผู้เฒ่าอยู่บ้านมีความสุข
โอ
เออ้
ยดีจังเลย
เลิศมาก
เรียกว่าครบวงจรความสุขเลยนะคะ
อ๋อมีมีนางรำรำตอนรับน้ำถาโทมาก่อน
โดย
ไอ้เหี้ยเออ
ใครที่อยากได้จริงๆ หรืออยากจะสั่งไปเป็นของชำร่วยนู่นนี่นั่นโทรมาที่เบอร์นี้สำหรับคนที่อยากจะมาในโปรแกรมทั้งหมดเลยจะจัดเล็กจัดใหญ่จัดสั้นนะคะติดต่อมาข้างล่างนี้นะคะอำเภอสุดสวยของเรานะคะแล้วก็ท่านผู้ใหญ่สุดหล่อนี่รอต้อนรับทุกท่านอยู่
เออ ครับผม อืม อ่า ครับ ลาไปก่อนครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ จังหวัดหน้าเป็นอะไร เดี๋ยวตามมาดูกัน
อ่า
บ๊ายบา ย
และนี่คือการจัดกิจกรรมแบบ ดี โฮป ที่ให้นักท่องเที่ยวได้ลงมือปฏิบัติ พร้อมสัมผัสกับเสน่ห์ของชุมชน ทั้งสถานที่ อาหาร และวิถีชีวิตของชาวบ้าน บอกเลยว่าเป็นประสบการณ์ที่หาที่ไหนไม่ได้ค่ะ ขอบคุณโครงการดีๆจากกรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย และพบกันใหม่ตอนหน้ากับ The Panorama เที่ยวแบบต่างอย่าง Nawatwithi สุขใจมีดีแบบต้องโดน อย่าลืมออกมาเที่ยวกันนะคะ